เป็นคนชอบกิจกรรม Adventure เลือกแหวนยังไง บางครั้งนะคะ คนก็ชอบจะคิดว่าการที่เราเป็นคนชอบกิจกรรม Adventure เช่น ชอบไปดำน้ำ ชอบไปทะเล ชอบไปภูเขา ไปเดินป่า หรือว่าไปทำกิจกรรม outdoor นอกบ้านเนี่ย เราจะไม่สามารถใส่แหวนเพชรได้ บางคนก็เลยเลือกนะคะที่จะใส่แหวนแบบเกลี้ยงๆเรียบๆหรือว่าเป็นแหวนที่มีเพชรฝังจมลงไป ซึ่งจริงๆแล้วไม่เป็นความจริงเลยค่ะ เรายังมีแหวนเพชรอีกแบบหนึ่งที่คนชอบกิจกรรม Adventure สามารถใส่ได้นะคะ นั่นก็คือแหวนเพชรแถวค่ะ ซึ่งแหวนเพชรแถวที่เราจะเลือกใส่เนี่ย ก็จะต้องเลือก 1 จะต้องเป็นแหวนเพชรแถวที่มีลักษณะขอบค่อนข้างแข็งแรงนะคะ ก็คือมีขอบไว้คอยปกป้องเพชรแถวของเราที่ฝังอยู่ด้านในนะคะ และขอแนะนำว่าการเลือกเพชรที่ฝังนะคะ ด้านในไม่ควรเลือกการฝังเพชรแบบ channel หรือฝังล็อกนะคะ เพราะจะทำให้เพชรสามารถหลุดง่าย ควรจะเลือกแบบที่มีหนามเตยเล็กๆ คอยช่วยเหลือความแข็งแรง และก็ไม่ให้เพชรเราหลุดง่ายนั่นเองค่ะสำหรับร้านของเรานะคะ ก็จะมีแหวนเพชรแถวที่สามารถใส่ไปทำกิจกรรม Adventure ได้ เพราะว่าเราได้ดูเรื่องความแข็งแรงของตัวเรือนให้คุณลูกค้าด้วยค่ะ ยังไงถ้าเกิดว่าเราใส่ติดนิ้วแล้วไม่ได้ไปโดนกระแทกอย่างรุนแรงนะคะ รับรองว่าเพชรไม่หลุดง่ายๆแน่นอนค่ะ